สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ เพจสุรศักดิ์สตอรี่ครับมื้อนี้ เช้าๆครับบรรยากาศดี ใส่ตุ่มกุ้งไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้นะครับ ใส่อีหลีงวดนี้บ่ได้ซื้อมานะครับนี่ ก็ได้ถืออะไรมาพร้อมคือพร้อมกินเลยนะครับสิไปยามกุ้งว่าเฮาสิได้กินบ่ไปครับไปเบิ่งแล้วเฮาก็ ถ้ากาว่าได้เฮาก็ ข้างสระเลยนะครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อย ใส่ไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้ว โอ้หลายคัก พูดละ นี่มีหอดป่าหน่อยเบิ่งใกล้ๆพูดละ
แต่แนวเดียวเลยพู้นน่ะ
โอ้ของแท้เลยอันนี้บ่ได้ซื้อเด้อนี่ครับยังดินๆอยู่เด้อนี่เด้อ เอามาแกะก่อน สิได้กินอยู่ดอกครับมื้อนี้ สิได้ก้อยกุ้งอยู่ โคโยตี้ มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆครับจังหวะเทนี่มา เบิ่ง เนาะ
อืม
พยายามมีครับอีก3หลัง ตอนนี้ได้ประมาณ เครื่องขีด ไปครับ
โอ้บ่ค่อยมานปานใด
โอ้หลังนี่บ่หมานปานใดนะครับนี่
เช้านี้ก็ส่งหลายอยู่
โอ้ เอาโอเคบ่เป็นหยัง สงสัยมันออกแล้ว เฮามายามสวยอยู่เด้นี่
ใช่แล้ว
อันสุดท้ายครับเอามาเบิ่งกันว่าสิหมานบ่หมาน แต่ว่าปลาเต็มหนึ่ง โอ้มีแต่ปลาดินี่ สิบ่ได้ก้อยปลาบ่เนาะเนาะพุ่นน่ะ โอ้พอมีอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายนี่ อากาศเรียวๆเลยนะครับนี่อยู่ข้างสระหลังจากเข้าไปยามมาแล้วเนาะกุ้งพี่มาเบิ่งกุ้งนะครับ ตอนนี้กำลังล้างเลยนี่ ล้างแล้วนะครับ ใส่น้ำล้างกระเชียวออกมาใส่ถ้วย นี่ เพิ่น กุ้งเต้นนะครับโคโยตี้ของแท้ พูดละ นะครับนี่เบิ่งพูดละ หลายบ่หลายโดดบ่โดดในเบิ่งเอาโลดครับ ทีนี้เราจะทำการปรุงได้บาดนี่ อย่าหน้ามาผมเด้อ นี่ พูดละ โอ้แล้วแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อนี่เด้อ ข้าวคั่ว โอ้ เอาน้ำปลา
โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้โดดแล้วเต้นแล้วบาดนี่ครับมึงพูดละ โอ้โดดออกกับพ้องกัน ผงนัวใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อย เอา คนก่อน
มันบ่ใส่บักนาว
โอ้บักนาวบักนาวลืมบักนาวครับโอ้ย พูดนะโดดแล้วครับบักนาวลงไป เอาคนก่อน โอ้กินได้บ่เนาะเนาะ เต้นของแท้คุณนะครับ โอ้โคโยตี้เนาะวิถีไทยบ้าน
หอมลงหอมลง
หอมครับบานนี่ ใส่หอมเข้าไป พริกหน่วยครับเอา เนี่ย มา โอ้ โดดดงเด้งดงเด้งนะครับ เอาซีมบานนี่ เดี๋ยวเวลา เรียบร้อยครับ ก้อยกุ้ง โคโยตี้ข้างสระ นะ บรรยากาศดีๆครับเบิ้งลวด สดบ่สดแท้บ่แท้ มาครับคำยังไง เบิ้ง กูเหรอ ผมด้วยครับ เอาแก้มก่อนหาผักก่อน สุดยอดเลย วิถีชีวิตการกินเนาะบ่อยากให้ดราม่านะครับว่าเอากุ้งเป็นๆมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ มาคนเลยนะครับบ่ย้านมันแบบ อย่าเว้าดอกมันสิยาวนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าวิธีการกินบางเทื่อมันก็กินแบบนี้ล่ะเพียงแค่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพียงแค่อันนี้เราก็นำเสนอชีวิตการกินการอยู่เนาะเอาเดี๋ยวสิหาว่าผมตั๋วนะครับว่ามันแซ่บบ่แซ่บนะครับนี่เดี๋ยวมี มือกล้องมาซิมนำกันเอาซ้อนมาครับนี่ ข้างซ้ายเลย นี่ครับ
คำปม
คำปมๆเพื่อนเบิ่งพุ่นล่ะ เหมือน ได้บ่
ขอท่า
ขาดยัง หมูพริก ของพี่ครับ ตาม นะ สดแท้ บรรยากาศดีครับตรงนี้ อยู่ใต้ต้น หมากทุเรียน
รอบหน้า
ข้างสระ
รอบหน้ากับตำบักหุ่ง
แม่นรอบหน้าก็สิเมนูกับตำบักหุ่งเลยครับปาดแม่งเงินกันเนาะ โอ้ลูกโดดไหม โอ้ ก็ ฝากติดตามเพจสุรศักดิ์สตอรี่ไว้นำแน่นะครับ ช่วงนี้ก็มี หลายๆ EP ครับทั้งเฮ็ดอาหารทั้งออกไปถ่ายคอนเทนต์กับพวก พี่ๆเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ออกไปถ่ายกับกองถ่ายเพิ่น ก็พยายามจะถ่ายออกมาให้ใน หลายรูปแบบนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปแจกของครับก็จะเกี่ยวกับเฮ็ดอาหารเป็นหลัก เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาออกไปเนาะ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูใดนะครับก็ เสนอมาได้นะครับ เมนูใดที่ผมเฮ็ดเป็น บ่เป็นก็ เดี๋ยวสิลองหาสูตรหาวิธีลองเบิ่ง คือจั่งนี่ ก้อยกุ้งนี่ งวดนี้ เทื่อแรกนี่นะครับบ่เคยก้อยเองจักเทื่อนะครับอันนี้เทื่อแรกเลย รู้ว่ากินได้บ่
ได้แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แม่นบ่
แซ่บแซ่บ
อันนี้คือเทื่อแรกอีหลีครับนี่ มันการก้อยกุ้งผมเทื่อแรกอีหลี แต่ว่าเคยกินอยู่นะครับเพียงแค่ว่า อาจจะบ่เคยเฮ็ดเองครับ แล้วก็งวดนี้มีโอกาสได้เฮ็ดเอง ถือว่าแซ่บเลยผ่านเลย มึง มา มึงคำปมๆ เนี่ย บักพริกพร้อมเอา
<laughs> ล้านวิวแล้วกินบักพริก คลิปล้านวิวคลิปกินบักพริก
เบิ่งปากโลดว่าแดงบ่แดงนะครับนี่ เอาเดี๋ยวนะ เอาเบิ่งบักพริก ใหญ่ๆ กุ้งยังเต้นๆอยู่นะครับ แซ่บหลาย ช่วงนี้ ถ่ายเมนูผิดเวลาได้ครับนี่ มื้อนี้มาเช้าเพราะว่าถ่าช่วงบ่ายบ่ได้นะครับหาช่วงบ่ายกุ้งสิตายก่อนนะครับก็เลยเอามาถ่าย ยามมื้อเช้า อยากกินยามมื้อเช้าให้เห็นเลย เอามันเบิดเด้อ เดี๋ยวมันเหลืองวดนี้ ไป แซ่บหลายไปไงกะคันมักคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสุรศักดิ์สตอรี่ไว้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ผู้ติดตาม500กว่าแล้ว เหลืออีกนิดนึงนะครับสิครบพันแล้ว สิเริ่มเปิดรายได้แล้วนะครับจั่งใดก็ฝาก กดติดตามผมไว้แน่นะครับเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับคลิปก็ อาจสิมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ต้องขออภัยนะครับจั่งใดก็อย่าดราม่ากันนะครับ บางเทื่อมีคำเว้าวาจาใดที่บ่สุภาพนะครับก็ต้องขออภัยไว้นี่นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ก้อยกุ้งโคโยตี้